ยิ่งขายเยอะบางทียิ่งเหนื่อย แต่กำไรกลับบางลง เพราะศัตรูตัวจริงไม่ใช่ตลาด แต่คือโครงสร้างต้นทุนที่เรามองข้าม ความจริงของธุรกิจคือ ยอดขายที่สูงขึ้นอาจไม่ได้พากำไรไปจุดสูงสุด หากธุรกิจติดกับดักต้นทุนคงที่แบบขั้นบันได และประสิทธิภาพการบริหารที่ลดลงเมื่อขยายตัว ลองดูให้ชัดทีละจุด 1. ต้นทุนคงที่ที่กระโดดเป็นขั้น Step Costs ต้นทุนคงที่ไม่ได้คงที่ตลอดไป แต่จะพุ่งขึ้นทันทีเมื่อเกินขีดความสามารถ capacity รถขนส่ง รถ 1 คันขนได้ 500 กล่อง ต้นทุน 1,500 บาท เท่ากับกล่องละ 3 บาท แต่ถ้าต้องส่ง 600 กล่อง ต้องใช้ 2 เที่ยว ต้นทุนพุ่งเป็น 3,000 บาท ต้นทุนเฉลี่ยต่อกล่องกระโดดเป็น 5 บาททันที ยอดขายเพิ่ม แต่กำไรต่อหน่วยกลับลดลง ร้านหมูปิ้ง คนปิ้งหนึ่งคนทำได้เต็มที่ 300 ไม้ อยากขาย 400 ไม้ ต้องจ้างเพิ่มอีกหนึ่งคน ค่าแรงเพิ่มทันทีเป็นเท่าตัว แต่ยอดขายเพิ่มไม่ถึงเท่าตัว ช่วงรอยต่อนี้กำไรสุทธิมักหดก่อนจะฟื้นเมื่อขายได้มากพอจริงๆ 2. กับดักขยายกิจการก่อนถึงจุดคุ้มทุนใหม่ การเพิ่มโรงงานหรือสาขา คือการแบกต้นทุนคงที่ก้อนใหญ่ตั้งแต่วันแรก เช่น ค่าเสื่อมเครื่องจักร เงินเดือนทีมส่วนกลาง ถ้ายอดขายใหม่ยังไม่พอเลี้ยงต้นทุนใหม่ กำไรจากธุรกิจเดิมต้องมาช่วยแบก ในบางเคส ขยายเร็วเกินเงินสด ยอดขายไม่มาตามแผน เท่ากับธุรกิจล้มทั้งกระดาน 3. Margin บีบตัวเมื่อธุรกิจใหญ่ขึ้น ธุรกิจที่โตขึ้นมักเจอกับต้นทุนความซับซ้อน Cost of Complexity ระบบใหญ่ขึ้น พนักงานส่วนกลางมากขึ้น บัญชี นิติกร IT ผู้จัดการ ยอดขายโตจากการอัดงบโฆษณา แต่กำไรส่วนเกินที่ได้อาจไม่คุ้มต้นทุนที่จ่าย ผลคือกำไรสุทธิรวมอาจยังเพิ่ม แต่อัตรากำไรหรือ Margin กลับบางลงเรื่อยๆ 4. สงครามราคา ยิ่งขายยิ่งเสี่ยง บางครั้งยอดขายที่พุ่งมาจากการตัดราคา ราคาลงเท่ากับกำไรขั้นต้นหดทันที ลดแรงเกินไปเท่ากับยิ่งขายยิ่งเจ็บ หากยอดขายเป็นแค่ฤดูกาล แต่ต้นทุนถาวรถูกเพิ่มไปแล้ว วันที่ยอดขายหายต้นทุนหนีไม่พ้น สรุปให้ชัด ยอดขายจะพากำไรไปจุดสูงสุดได้ ก็ต่อเมื่อธุรกิจใช้ทรัพยากรเดิมได้เต็มประสิทธิภาพ Full Capacity โดยไม่ต้องเพิ่มต้นทุนคงที่ใหม่โดยไม่จำเป็น ธุรกิจที่เก่งไม่ใช่ธุรกิจที่ขายได้มากที่สุด แต่คือธุรกิจที่ขายได้คุ้มที่สุด